สวัสดีค่ะ สวัสดีกับอีพีระดาจ้า วันนี้มากินตำบักหุ่งแล้ว มักกินตำบักหุ่งแล้วเนี่ยเนี่ย ตำบักหุ่งขนมเส้นพี่น้องพอแล้ว ขนมเส้นขนมเส้น น้ำสูตรขนมเส้นบ่เหรอ มีผักลวก ผักชะยาผักลวก ผักสลัด ผักกาด มามาพี่น้องแซ่บๆหิวคอเลยพันนี้ไม่ได้กินตำบักหุ่งจักมือแล้ว ขาดไปมือสองมือกับ อยู่บ่ได้ตัวตำบักหุ่งมาพี่น้องเอ้ย เนาะบางส่งสิเผ็ดจะตำบักหุ่งเลย คำใหญ่คำโตคือเก่าพี่น้อง จัดจากนั่นก่อนเด้อ ใคร ใครอยากมาตูมแล้วพี่น้อง ไข่ต้มยางมา ไข่ต้มยางมาตุ่มก็มีเด้อ แม่ต้มให้ ต้มไว้ ต้มกับผัก แซ่บพี่น้องเอ๋ย ตำบักหุ่งถ้าบ่ได้กินจักมื้อสองมื้อก็สิยากเนาะ ขาดบ่ได้แต่ตำบักหุ่งอะ กินบ่สุภาพจังไดขอทานโทษเด้อคนบ่มักพี่น้อง เศร้าใส่ขนมเส้นล้วนแล้ว ตำบักหุ่งก็ได้ ก็เลยเห็นแต่เส้นขนมเส้นเด้อพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือเลยเด้อ ใส่มาโดนแล้วหัวใจหัวจะขอหัวจะขออนุญาต <laughs> นี่พี่น้อง ไข่ต้มยางมะตูม ไข่ต้มยางมะตูม อืม ก้านผัก กินผักสดก่อน ทิชชู่อยู่ของเทิงว่ะ ตำบักหุ่งบ่ค่อยเผ็ดดอกพี่น้อง สักสี่ห้าเม็ดได้มั้ง <laughs> คำใหญ่คำโตคือเก่าเด้อพี่น้อง ตำบักหุ่งก็ซื้อมาเพิ่นเอาตำกลางๆอ่ะ บ่เผ็ด ดีอยู่ บ่ค่อยกินเผ็ดกินเผ็ดบ่ได้พี่น้องกินเผ็ดบ่ค่อยได้ เบิดแน่นอนเพราะว่าบ่เผ็ด ขนมเส้นเครื่องโลกพี่น้อง ตำบักหุ่งกับครกหนึ่งแหละถุงหนึ่ง ได้หลายอยู่เด้ กินคำใหญ่คำโตตาสวดโลด <laughs> ตาสวดบ่ ตำบักหุ่งบ่เผ็ดอีหลีอะ ซื้อมามื้อนั้นเจ้านั่น เผ็ดมื้อนั้นน่ะ มื้อที่กินคลิปที่แล้ว เผ็ดอีหลี ก็สิมีมืดแหน่ขาวแหน่พี่น้องกล้องข้อยก็ได้ อืม ข้าวเดียวผักสิเบิดเหรอ สลัดเบิดเหรอ เหลือผักกาดอืมผักกาดมันน่ะ เอิ้น ไข่ย่างบักตูม สิกินเปื้อนปากเด้อพี่น้องเอ้ย ทิชชู่ลงเทิง คือคันยื้อ พอแล้วก็ได้นี่จานห้อง เอายืดเลย ยืดเลย ยืดเนี่ยก็ได้ ยืดเนี่ยก็ได้ เอานะ ก็สิเคยกินแน่เมื่อกี้ กินได้เรื่อยๆ เบิ่งซ่อมมื้อนี้ก็โลหนึ่งเลยพี่น้อง ตำบักหุ่งกับขนมเส้นครึ่งโล ผักอีกรวมแล้วเป็นโลหนึ่ง ตำบักหุ่งเพิ่นตำบ่เผ็ดเลย คือรู้ใจแหละ มันขนาดสิเผ็ดจักหน่อยบ่ <laughs> เวลา เวลาบ่เผ็ดก็บอกว่าสิเผ็ดจักหน่อยบ่ มันบ่เผ็ดอีหลีพี่น้อง เพิ่นตำพริกบ่แหลกนะมันเลยบ่เผ็ด อืม ยามบ่เผ็ดก็อยากให้มันเผ็ดเนาะ มันสิได้สืดๆแหน่เนาะมันสิได้แบบมีรสชาติตำบักหุ่งเนาะ มันก็แซ่บอยู่แล้วแต่มันบ่เผ็ดเลยเนาะ เฮ็ดมากลางๆอีหลีเฮ็ดคือรู้ใจคนกินนี่ล่ะ แซ่บ หมดแบบบ่มีน้ำหูน้ำตาเลย กินชิวๆเลย มันบ่เผ็ด <laughs> เงียบเลย อืม เสียงจืดก็ได้ เสียงดูดเส้น อาจจะได้ยินเสียงหลานข่อยฮ้องเด้อพี่น้อง เพิ่นเล่นอยู่กับยายข้างนอก เสียงหลานข่อยนี่กรี๊ดขนาดเลย กรี๊ดแต่น้อยแฮง <laughs> เว้านินทาหลานเจ้าของเด้อ <laughs> เว้าพื้นหลานเจ้าของเด้อบัดนี้ กรี๊ดแฮงกรี๊ดแต่น้อย พู้น งึดหลาย <laughs> นินทาหลานเจ้าของ หลานเจ้าของจักขวบน่ะ อันหัวแต่ย่างตอแตตอแตแม่พี่น้องเขาเอิ้นจักขวบ ห้าขวบบ่ แปดขวบไปแปดขวบ แปดเดือน ถ้าขวบหนึ่งก็ซ้ำปีหนึ่งเลยเนาะ แปดเดือนมั้ง อืม มีเสียงเด็กน้อยกรีดบ่ว่ามีเสียงป่วงเข้ามาบ่ กินผักลวก กินผักลวกนำ ผักต้ม มันบ่เผ็ดเลย ผลไม้ก็มีพี่น้อง ใส่ถาดไว้ กระจาดไว้ ผักต้มหวานหวาน ผักไชยา โอ้ประมาณ ผักชายา บ่เออผักชายาบ่ เอิ้นชื่อเอิ้นผิดได้เอิ้นผักก็ได้ กินผลไม้ดีกว่าพี่น้อง อิ่มแล้ว มันบ่เผ็ดนะ <laughs> มันเหลือนิดหน่อยเดี๋ยวสิไปเลี่ยมกิน ก็เอาไว้ข้างล่างซะเนาะอันนี้เนาะ เฮากินอิ่มแล้ว เฮาสิกินผลไม้ผลไม้ใส่ถาดเอาพี่น้อง ใส่กระจาดเอาเบิ่งดู อึดแนวใส่หลายอึดแนวใส่หลาย นี่หยังเนี่ย แคนตาลูป แคนตาลูปฝรั่งมักสีดานะ แตงโม แตงโม บ่มีแนวใส่ใส่กระจาดหน่อย มะปราง ปักปางหรือมะยงชิดอะ กินน้ำกันเด้อพี่น้อง มันแข็ง มันบ่ได้เผ็ดแต่มันแข็ง มันแข็งคือหยังวะทีนี้ มันแข็งคือมันจุกนะ <laughs> มันแข็งคือมันจุก มันบ่เผ็ดอีหลีเด้อพี่น้อง บ่คำแพง กินแคนตาลูปก่อน แคนตาลูปก็สิออกหวานๆจักหน่อย มันๆหวานๆ ก็บ่ได้กินให้เบิ่งเบิดดอกพี่น้อง ก็กินล้างปากแล้วเอิ้น กินข้าวแล้วก็กินผลไม้ ล้างปากหน่อยล้างข้าวดับข้าวเลย ตำบักหุ่งมันข้าวเลย <laughs> กินข้าวขึ้นบ้านจังไงเนาะ แซ่บแคนตาลูป แล้วเบิ่งตุ๊กตา ตุ๊กตาไว้ตรงนั้น แม่เพิ่นเอาไปไว้ตรงพุ่น <laughs> ข้อยเลยหาตุ๊กตาข้อยอยู่เท่าไหร่ตุ๊กตา กินปานนี้ท้องยังฮ้องอยู่พี่น้อง ต้องใส่ท้องอืด <laughs> กินปานนี้ท้องยังฮ้องอยู่เลย ต้องใช้ท้องอืดนะมื้อนี้ จักโมงละ โอ้ยบ่แม่น จักนาทีแล้วซั่นเด้อ จักโมงแล้วว่าซั่น มันสว่างแล้วพี่น้อง มันมองบ่เห็นแล้วพี่น้อง สิบเจ็ดนาที เอาเอายี่สิบซะซั่นล่ะ เนาะ ยังมากกว่ายี่สิบเนาะ แตงโม เป็นแตงโมวะ บักสีดามันก็ทับบักแตงโมข่อย เอา เอา เอาเข้าไป เอาเข้าไป อืม อืมนี่ยังปิดถ้วยอะ บักพริก <laughs> ไข่ในจักหน่อย ใส่ขี้มูกครับ อืม เนี่ยจ้ะ เอาอิ่มแล้วพี่น้องหมดแล้วจ้ะ อิ่มแล้ว จุกข้าวจุกหวานแล้ว จุกน้ำแล้ว อืม บักปัง บักปัง ถ้าหวานต้องเป็นบักปัง ถ้าส้มต้องเป็นมะยงชิด มันหวานก็เลยเป็นบักปัง <laughs> ถ้ามันเปรี้ยวเขาสิบอกว่ามะยงชิดเลยจ้ะ บักปังพี่น้องบักปัง ส้มๆหวานๆ เหมาะกับการย่อยอาหารมาก ส้มๆหวานๆนี่ บักปางแน่นอน <laughs> บักปางแน่นอน บักม่วง แก่แห้ง สามสี่หน่วยอยู่หน้าบ้านบ่เอามากินไปเถอะ ให้มันสุกคาต้นเลย <laughs> ยามมีก็บ่กินเห็นบ่พี่น้อง จักมื้อสิไปเอามากินกับแจ่วบักพริกอยู่ เฮ้ย เดี๋ยวสิไปมาเฮ็ดคลิปกินกับแจ่วบักพริกอยู่ บักม่วงผสมหรอกส้ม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 มัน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 ส้มส้ม บ่ได้ส้มจี๊ดเพราะว่ามันเป็นบักม่วงมัน ไปแล้วพี่น้อง โอ้ยอิ่ม อิ่มแล้ว จุกแล้ว ถืกใจก็ไลค์ถืกใจอืม มักก็ไลค์ถืกใจก็แชร์ว่าซั่น <laughs> เพิ่นว่าจั่งซั้นกันก็เว้านำเพิ่นเลยพี่น้อง มักก็ไลค์ถูกใจก็แชร์จ้ากับ อี พี รา ชาแนล มื้อนี้มากินตำบักหุ่งขนมเส้นพี่น้องจ้า สวัสดีครับ ไปแล้ว